จำนวนชาติแถว
ตรง ขวาซ้ายเดิน
เอาซ้าย
ดู
ขวา
ไปจุ๊บนาวาสิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
จุ๊บเถอะ
เฮ้ยไฟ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 เอาทำเลย
การจุ๊บวาซีนาวาให้จุ๊บแล้ว จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ เอ๊ะ รักกันดิ กอด หัวใจ
เอาดีกว่า
นาวาไม่สนอะ
หัวใจอ่ะ เอาไว้ยิ้มก่อน
มา
มาทำอะไรฮะ มาเล่นเกมเหรอ
ไม่ใช่
มาทำอะไร
ถ่ายวิดีโอไง เร็วนาวามาสวัสดีพร้อมๆกัน นาวา เร็วนาวามาสวัสดีพร้อมๆกันเร็ว
ไม่ต้องไปรักนาวาเลยเนาะ
นาวา นาวา ไม่ไปใช่ไหม พี่ไปถ่ายวิดีโอกับกันกัน
ฮะ สวัสดีค่ะ
เร็วสวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวของเล่นกันนะคะ
ครับ
เราจะมา รีวิวของเล่นไฟ ดูค่ะ เดี๋ยว และเราก็ ทำอย่างเงี้ยกันนะคะโอ้ไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์เร็วเรามาเล่านิทานกัน
เอา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ภาพพังอ่ะ
ไหนพังเหรอ
พี่
พังตรงไหนอยู่ตรงนี้โอ้ย
ดูแล
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี หมาป่า นี่พี่มีหนังสือนิทานด้วย พี่มีหนังสือนิทานด้วย
อ๋อเหรอใช่ไหม มันคือหนังสือนิทานเหรอไปซื้อมาจากแว้นเหรอ จากวินแว้นเหรอ
มา
เขาให้มาเองเหรอ ฮะ อ่ะขอดิ
ดูหน้าต่อไปกันนะคะ แล้วดูหน้าต่อไปกันนะคะ
พี่กันจะฟังนิทา ที่กระจกเนี่ย
เดี๋ยวเอามานี่นะ
วางก่อนเหรอ
เล่นของวาดิ
ว้า เก็บไปหน่อย เพราะว่าของเรา
ถ่ายวิดีโอก่อนถ่ายวิดีโอก่อน ดูนะคะ
นี่ผม
พอจบแล้วค่ะ แรม
ยังไม่จบเลยครับ
อ่ะ ให้ดู เดี๋ยวดิฉันมัดผมก่อนนะคะ
แต่ละครั้ง กินข้าวอยู่นะ นี่คือพี่ปัดเหรอ
ไม่ใช่
คือใครคะ
ใบตอง น้องใบตอง
นี่คะ น้องใบตองอยากไปไหน ได้
น้องใบตองชอบเอาแต่ใจทำของเล่นเพื่อนพัง
นี่คะ
เนี่ยของเล่นเพื่อนพังเลย
เหรอ คนนี้เหรอ กีรีเหรอ เขาทำอะไรกันอยู่
เล่นชายนั่งเหงาคนเดียว
ไม่มีใครมาเล่นด้วยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ นาวาบอกสิอย่าลืม
กดค่ะกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
นี่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ไหนการบอกสิ อย่าลืมดิ
อย่าลืมมาใหม่
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ครับ
กันด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นาวาล่ะ
เดี๋ยวนี้ เฮ้ยมีตุ๊กแกไปด้วยอ่ะ
เร็ว
แต่ลืมตุ๊กแกไปด้วยครับ
ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เร็วพูดดิ
มา มีตุ๊กแกไปด้วย พี่ปาน เด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย